ครับ
โห
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
เอาชื่อ
ต้อมครับ
ชื่อตั้มเฮ้ยโอ้โหน่ารักอะชื่อเท่อะ เป็นไงเรียนทำใจยากไหม ไม่ยากนะ
ไม่ยากครับ
ก่อนอันนี้คิดจะเรียนทำแจป่ะ แล้วคิดยังไงได้เรียนคิดยังไงได้เรียน <laughs> คิดยังไงได้เรียนทำแจฮะ
อ๋อก็อยากเรียนนะครับอยากมีอาชีพเสริม
แล้วรู้จักผมจากที่ไหนอะจาก YouTube หรือจาก Facebook
Facebook นะครับ
Facebook เหรอไม่ใช่ YouTube เหรอ YouTube มันดังกับ
ไม่ครับ
Facebook อีกจะบอกให้รู้
YouTube ผมไม่ค่อยได้เข้าครับ
ผม YouTube ผมดังมากนะ ผมเป็นยูทูบเบอร์รู้จักปะ มียูทูบเบอร์ ผมมีรายได้จากยูทูบเบอร์คนดูยูทูบเบอร์ เดือนนึงไม่กี่บาทหรอกก็ได้ค่าผ่อนรถอยู่ <laughs> แล้วคือก่อนอันนี้คิดอยากจะทำใจนานไหม
ไม่ครับ
คิดปุ๊บโทรหาผมเลยเหรอ
คิดว่า รอมีเงินสักพัก
อ๋อโทรหา เฮ้ยพี่โทรหาผมนานแล้วพี่คิดแบบว่าคิดปุ๊บแล้วนานคิดนานไม่กี่เดือนกี่ปีถึงจะได้นั่นใจเย็นๆพี่โอเคเปิดออกเลยนะ นี่นะตอนนี้เปิดออก นานไหมนานไหม
ก็ รอเงินอย่างเดียวครับ
อ๋อแล้วไงโอเคประมาณ3 ปีเศษ <laughs> ปล่อยมือปล่อยมือ อันนี้เปิดออกแล้วนะ อีกสักทีหนึ่งพี่ทำเร็วไป เร็วไปลูกค้าไม่จ่ายเงินนะทำช้ามั่งจริงๆลูกค้าไม่ค่อยจ่ายเงินทำเร็วไปเฮ้ยมึงทำเร็วไปเอาไป100 เดียวพอ
โอ้ยน่าจะจม
เดี๋ยวจะเสร็จอย่างนี้ให้เปิดโตโยต้าต่อ แล้วถ้าว่างๆเดี๋ยวไปฮอนด้าต่อ เมื่อเช้าเรียนเปิดรถกับทำจะใช้เครื่องไหนอันไหนยากกัน
ก็ ทำได้ครับ
ต้องแยกภาษาแล้วเนี่ย ชื่อตั้มจะดึงเข้ามาในกลุ่มนะ ผมมีลูกศิษย์ชื่อตั้มอยู่ 2-3 คน
ต้อมครับ
พี่ชื่อต้อมเหรอ
ครับ
อ้าว ต้อมเรนโบว์ป่ะ
ครับ
<laughs> ชื่อต้อมเนี่ย ต้อมต้อมต้อม เหนื่อยเชียววันนี้ เดี๋ยวเปิดประตูเลยนะให้น้องๆเลย
อืม
นี่นะครับเวลาเปิดจริงก็จะออกบ้างเร็วบ้างช้าบ้างอย่าซีเรียสนะ คนเราต้องการโอกาสให้เพียงครั้งหนึ่งนะครับนี่สุดยอดนะเปิดประตูเลยครับ มอดูครับ อ่ะไปเปิดรถตัวเองต่อ สู้ๆนะครับ
ครับ
สู้
สู้